สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ตุ๊กด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์สุขหรรษา
วันสิ้นโลก
ต้อนรับวัน โลกแตกวันโลกแตก
ยังไม่เห็นแตกเลยอาจารย์
ครึ่งวันแล้วเนี่ย
มีแต่หน้าแตก
ใช่แล้วใครที่ว่ามันจะแตกเนี่ยหน้าแตกพี่ดูข่าวตั้งแต่เช้านะทั่วโลกแล้วเขาก็จะมีประเพณีนู่นนี่นั่นนะพีพิธีเขาตื่นเต้นกันใหญ่เลยเนี่ยนะคะก็ก็ยังไงก็แล้วแต่มันก็เป็นกระแสที่ทำให้เฮ้ยวันนี้เป็นวันที่ไม่ธรรมดานะอย่างน้อย
หน้าแหก ครับ เขาตื่นเต้นกัน คึกคักนะ
เพราะว่าคนทั้งโลกต้องใช้คำนี้นะรู้สึกร่วมกันนะนะ
ถึงแม้ว่าจะมีนักดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ออกมายืนยันว่าไม่จริง แต่เราก็แอบลุ้นไม่ได้
อืม
บางคนนี่เคาะนาฬิกาตั้งนาฬิกาเที่ยงคืนเลยนะ
อืม
ห้า สี่ สาม สอง เฮ้ยหลับตาไว้โอ้ยโอ้ยยังอยู่ดีมีแหงอยู่
ใครใครที่ไปรูดบัตรเครดิตเมื่อวานสักกระหน่ำแล้วหวังว่าวันนี้จะง่วนนิ่มไม่ต้องใช้เสียใจด้วยซวยไปแล้วนะคะโลกแตกจริงๆไม่มีเงินใช้
<laughs> สวยละ โลกยังอยู่ดีมีแหงอยู่นะครับสำหรับคนที่มักจะคิดว่าวันเนี้ยแม่มันหมดละชีวิตอะไรตายอยากเพ้อกันใน
อื ม อืม อือหือ
Facebook ก็ค่อนข้างเยอะ
ใช่
อาจารย์ตุ๊กเพ้ออะไรบ้างในวัน Facebook ใน Facebook เนี่ย
อ่ะก็ได้ได้ได้จะ พี่ไม่อยากอ่านเองให้เคนโดอ่านให้ฟังพี่เพ้อเอาไว้
<laughs> เราจะมาเพ้อกันหน่อยนะครับ ในวันที่เขาบอกว่าเป็นวันสิ้นโลกเนี่ย
อืม
บางคนล้อเลียนผมชอบมากเลย
ใช่พี่ก็เพ้อเอาไว้อืม
วันพระสิ้นโลก
อ่าพอพระสิ้นเห็นไหมล่ะ
ใส่ใส่ใส่พระสิ้น
พ้องเสียงพ้องเสียงน่ารักใช่แล้วพอดีมันมีงานที่เมืองทองพอดี
น่ารักมากนะฮะ ครับ
ที่สวนอัมพรด้วย
อืม
งานงานเกี่ยวกับผ้าไหม
โอทอบงี้
โอท็อปใช่ก็สวยที่พี่พี่ก็เพ้อเอาไว้ลองอ่านดู
อ่ะอาจารย์ตุ๊กเพ้อว่าอะไรและแฟนของเมาส์เกินร้อยเพ้อว่าอะไรในวันที่เขาบอกว่าสิ้นโลกเนี่ยฮะศูนย์
อือหือ
สองหก เก้า หนึ่ง แปด สี่ สาม แปด ถึง เก้า วันนี้เราจะมาเพ้อกัน
อือหือ
เพ้อถึงคาถาชีวิตของคุณวิกรมกรมดิษฐ์ด้วยนะครับ คาถาชีวิตของคุณเนี่ยมาเพ้อกันหน่อย
ค่ะ
ผมมีหนังสือจากคุณวิกรมรอมอบให้อยู่แล้วด้วย น่ารักมากครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ได้เอาคลิปเสียงของพี่ๆน้องๆชาวเมาส์เกินร้อยแท็กไปที่ Facebook ของคุณวิกรม แล้วก็ให้คุณวิกรมฟังเรียบร้อยแล้ว
อือหือ
ชื่นอกชื่นใจมาก ทุกคนที่เข้ามาพูดคุยในรายการของเราเนี่ยผมจะตัดแต่ละคลิป แล้วก็ส่งให้คุณวิกรมฟังหมดทุกคลิปเลย
อืม ดีมาก
ไม่แน่นะครับเร็วๆนี้ผมอยากจัดจังเลยจะไปอ้อนแก เดี๋ยวจะไปเจอวันวันจันทร์เนี้ยวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่นะครับอาจารย์ตุ๊กที่ขอนแก่น
ใช่ใช่อือหืออือหือ อือหืออือหืออือหือ
ที่ต้องลาหนึ่งวันอาจารย์ตุ๊กต้องมาแทนนะ
วันจันทร์นี้แหละค่ะอาจารย์ตุ๊กต้องมาจัดแทนโอเค
เพราะว่าผมต้องไปเป็นพิธีกรคาราวานที่ขอนแก่นเปิดตัวที่ตลาดต้นตาลนะฮะ
ค่ะ อือหือดีมาก
ที่นั่นอ่ะมาดูอาจารย์ตุ๊กเพ้อว่าอะไร
อืม
ดร.ตุ๊กอยากบอกรักใครอยากทำอะไรที่ดีให้กับใครชิงเอาช่วงเวลานี้แหละค่ะวันเวลาที่เราทั้งโลกอยู่ในห้วงอารมณ์เดียวกันวันสิ้นโลก ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบสอง ปรากฏการณ์ความเชื่อที่ใหญ่ที่สุดเชียวนะคะใช้ซะ
อืม
ดร.ตุ๊ก
อืม
พี่พี่พี่น้องๆจากต่างจังหวัดสอบถามกันมาเยอะว่าได้ข่าวว่าคนกรุงเทพเตรียมกักตุนมาม่าปลากระป๋องกันใหญ่จริงเหรอเออวันโลกแตกนะคะไม่ใช่วันน้ำท่วม <laughs> ไม่ต้องเตรียมอะไรนะคะนอกจากเตรียมใจดีจะได้ตายไปค่ะมีเพื่อนตาย <laughs> ดีจะตายไปค่ะจะได้มีเพื่อนตาย
เห็นไหมกระแสแรงไหมคุณโชคค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ <chuckles> คุณพี่พี่ ค่ะ
พี่ๆอะไรแกเสียงแก่กว่าฉันเยอะเลย เดี๋ยวอย่ามา วันนี้เคนโดอาจจะเสียงผู้เฒ่าหน่อยนะฮะ
ว่าไงคะ
มันค่อนข้างจะแหบๆเล็กน้อย
<laughs>
มันไม่ได้แค่วันเดียวสิมันเป็นอาทิตย์แล้ว แต่กำลังจะดีขึ้น มันไม่ใช่พระเจ้าลงโทษ
อ่า
พระเจ้าลงโทษอะไรที่เป็นหวัด ถ้าพระเจ้าลงโทษเนี่ยมันควรลงโทษให้ตาย <laughs> อีกคนอย่างโดเนี่ย แต่มันยังไม่ตายนะครับ เพราะว่าสวรรค์ไม่เอานรกก็ไม่เอา
เอาวันนี้คุณโชคมีอะไรจะเพ้อ วันนี้มีอะไรจะเพ้อคะเขาวันนี้เขาเพ้อกันวันโลกแตกเนี่ย อืม
<laughs>
อืม
อืม
อืมเป็นกันทั้งโลกเลยนะ
ครับ แล้วทำไมโรคจิตเพศต้องมาถามผมด้วย ฮะ ชอบจินตนาการไปก่อน กระต่ายตื่นตูม แล้วคุณโชคกลัวไหมวันนี้ได้นับเวลารอคอยไหมมันจะแตกไม่แตกเนี่ย
อือหือ
อื มชอบ
อื้อหือและทำไมเราสองคนหันมาทำหน้าเหมือนกันเลย
หมั่นไส้มันขี้โม้ แหมโม้จริง ทำไมต้องกลัวความสำเร็จอ่ะ เออ แล้วไปกลัวมันทำไมกลัวแล้วไม่ต้องทำดิความสำเร็จอ่ะ ไปทำความไม่สำเร็จดิจะไม่ต้องกลัว
อืม
ไม่ ถ้ากลัวความสำเร็จก็ไม่ทั้งไม่ต้องทำความสำเร็จสิ ไปทำความล้มเหลวจะไม่ต้องกลัว
อ้าว ลงหลุม
ลงหลุมไปเลยไป แหม
ลงหลุมไปเลย
หกเก้าหนึ่งแปดสี่สามแปดถึงเก้าคุณเพ้อวันสิ้นโลกยังไง แล้วก็มาบอกคาถาชีวิตของคุณด้วยนะครับ
อืม พี่อยากอ่านของเคนโดเมื่อเช้านี้พี่ตื่นมาแล้วก็ได้อ่านรู้สึกซาบซึ้งนะ
อ่ะลองอ่าน
จะอ่านไหมพี่ต้องทำเสียงเคนโดไหม
อายนะเนี่ย อายนะเนี่ย
เออคุณผู้ฟังครับ
โอ้ยเป็นเสียงไม่ได้รอขนาดนั้น
ผมตื่นเช้าอ่าประมาณนี้เลย
เสียงไม่ได้รอขนาดนั้น
ผมตื่นเช้าทุกวันได้ครุ่นคิดอะไรมากมายในชีวิตต่อไปนี้คงต้องโฟกัสและทำเพื่อตัวเองให้มากขึ้นรวมถึงครอบครัวที่รักสร้างงานให้คุณแม่ได้ทำบางคนบอกแก่แล้วให้แกพักยิ่งพักยิ่งง่อยแม่เหรอ <chuckles> ดูว่าแม่สิแม่บอกก็จริงผมให้แม่จัดรายการวิทยุด้วยตอนเช้าจัดสดที่บ้านจัดทางโทรศัพท์และก็เตรียมกะจะเปิดกิจการค้าขายให้กับแม่จะเป็นอะไรนั้นติดตามเร็วๆนี้ของไทยๆแบรนด์เคนโดน่าใช้เชียวละอิ๊กอิ๊กในวันที่เขาบอกว่าวันสิ้นโลก ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปี สิบสอง ผมได้เปิดอ่าผมได้บ้านหลังใหม่โอ้ยดีใจด้วยนะคะ พร้อมกิจการใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ได้ปรับความเข้าใจกับพี่ชาย จูนกันได้ เราจะรวมตัวกันสร้างธุรกิจของพจนสุนทรให้รุ่งเรือง จุดหมายปลายทางคือให้พ่อแม่ได้ภูมิใจว่าลูกๆทำงานร่วมกัน สร้างรากฐานให้รุ่นต่อๆไปได้สบาย ได้สืบทอดกิจการของพจนสุนทรต่อไป ผมทำได้ครับ ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นด้วยความหวังและกำลังใจ มีบุพการีเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ สุขใจดีแท้ๆให้ชื่นใจว่ะ ถ้าเป็นแม่ชื่นใจเหรอเนี่ย เขียนเองหรือเปล่าเนี่ยลูก
เขียนเองสิแหมเขินนะเนี่ย
อ้าวจอไม่ธรรมดา
มาอ่านออกสื่ออะไรล่ะ
ยาวเลยเนี่ย เอาก็ไม่รู้สึกซาบซึ้ง อะไรดีๆมันก็ต้องหนุนกันหน่อยน้องนะคะ
ผมเป็นลูกแง่ติดแม่อาจารย์ต๊ก
อ่า อืม แล้วจะให้แม่ทำอะไร จะให้แม่ขายของทำอะไร
คืออันดับแรกเนี่ยผมไม่อยากให้คนแก่ไม่มีอะไรทำ
อืม
ผมก็เลยให้คุณแม่เนี่ยจัดรายการทุกวันศุกร์แต่อีกคลื่นหนึ่งนะฮะตอนเช้าตีห้าถึง
อืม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 
หกโมงนี่นะครับให้คุณแม่เล่าเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเพราะว่าคุณแม่เป็นพยาบาล
ค่ะ อืม
หูแกพูดเป็นฉาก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 
เออเคนโดตกงานแน่เลยแม่แย่งแล้ว
พูดเก่งมาก
แม่นะ
อืม
สนุกเลยทีเนี้ยแกอืม
สนุกเลยแม่ก็มีเวลาจันทร์ถึงพฤหัสนี่ก็ค้นหาข้อมูลอ่านหนังสือ
อ๋อ เห็นไหมเห็นไหมเขาก็รอคอยว่ามีความหวังว่าวันศุกร์เนาะ
ใช่ วันศุกร์ก็มาเล่าส่วนกิจการที่จะเปิดเร็วๆนี้นะครับผมได้ซื้อบ้านหลังใหม่เพื่อที่จะทำให้เป็นโชว์รูมของสินค้าตัวหนึ่งที่ผมตั้งใจมากที่อยากจะทำเพราะว่าผมเนี่ยเวลาที่ไปไหนจะมีผ้าขาวม้าคล้องคอตลอด
อ่า ใช่อืม ค่ะ อือหือ
จนเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะฮะแม้กระทั่งอ่านข่าวช่องสิบเอ็ดก็มีผ้าขาวม้าตลอดจนไปที่ไหนลงพื้นที่ต่างจังหวัดคนก็ถามมีมาขายไหม
อืม
มีไหมชอบจังเลยเคนโดใส่ผ้าขาวม้าดูเป็นไทยแล้วก็ผ้าขาวม้าที่เคนโดใส่เนี่ยดูอารมณ์ดีดูสนุกสนานผมก็เลยคิดว่าผมจะทำผ้าขาวม้าที่ใส่แล้วอารมณ์ดีใส่แล้วสนุกสนานใส่แล้วมีความสุข
อืมอือหือ อืม นาน โลโก้เคนโดเองเลย แบรนด์เคนโด
ชื่อแบรนด์ว่าผ้าขาวม้าเคนโด
ไอ้จอ
นะฮะเร็วๆนี้คงได้เห็นอย่างแน่นอนนะฮะวันอาทิตย์นี้ผมไปที่อำนาจเจริญไปหาชาวบ้านที่ได้ติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแหล่งผ้าขาวม้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศและเขาจะมีงานผ้าขาวม้าโลกด้วย
อืม ค่ะ อือหือ อืม
ผมก็โทรไปที่กรมพัฒนาชุมชนที่นั่นได้รู้จักกับพี่ๆน้องๆที่นั่นเขาบอกว่าดีมากที่ได้นำของไทยๆมาติดแบรนด์คือคนที่สร้างชื่อเสียงมาแล้วอย่างผมเองก็ไม่ได้ว่าตัวเองดังมากแต่ก็ได้ออกทีวีทุกวันได้จัดรายการวิทยุทุกวันเราก็มีส่วนร่วมในการผลิตของที่เป็นของดีๆนี่นะฮะเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือหือ อื ม อือหือ อือหือ แล้วก็ได้นำเสนอ อืม
ติดแบรนด์โดยใช้ชื่อตัวเองการันตีนี่แหละผมจะทำให้ดีที่สุดครับเคนโดสร้างชื่อมาก็นานแล้วได้รางวัลขวัญใจมหาชนจากหนังสือพิมพ์ก็หลายเล่ม
ค่ะ จ้ะ
นะฮะพิธีกรเจาะใจก็ได้เป็นแล้ว
ค่ะ
ได้เป็นมาหลายต่อหลายอย่างคราวนี้จะทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเพื่อส่งเสริมสินค้าไทยๆผมก็เอาชีวิต เอาความตั้งใจเอาชื่อตัวเองนี่แหละการันตีถ้าทำไม่ดีก็คงไม่ใช่เคนโด
อืม